ครับผมธาราสังหาปราจีนวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ติดถนนลาดยาง ด้านหน้าธารานี่เองนะครับ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตร นี่จะมีหมุดอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ จะเป็นลักษณะหน้ากว้างหลังจะแคบลงนะฮะแปลงนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างหลังแคบ เนี่ยครับ หลักหมุด นะฮะตรงนี้และก็ กว้างออกไปด้านนี้ 40 เมตร ภายในแปลง มีต้นไม้นะครับแต่ว่า ต้นยางนานะฮะต้นยางนาต้นไม้ ต้นประดู่ตรงนี้เขาทางเจ้าของที่ นะครับให้ทาง โรงเลื่อยมา ประเมินราคาแล้วนะครับ 150,000 นะฮะ น่าจะตกลงขายกันไปก่อนนะครับซึ่ง เราจะขายแปลงนี้ เป็นที่ว่างเปล่านะฮะ ไม่รวมต้นไม้นะครับเพราะต้นไม้นี่ทางเจ้าของที่เขา ได้ติดต่อประสานงานกับโรงเลื่อยเรียบร้อยนะฮะ เขาตีราคามา 150,000 นะครับทั้งหมด เดี๋ยวธาราพาไปชม เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา ด้านหน้าตรงนี้ ล้อม ลวดหนามไว้ ถี่ยิบเลยนะฮะเข้าไม่ได้นะฮะต้องเข้า ด้านหน้า ฝั่งที่ธาราเดินมานะครับ จากหมุดที่ธาราให้ดู ครั้งแรกนะครับมาจนถึงมุมนี้นะฮะเสาค้ำ นะก็จะมีหลักหมุดอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งหมุด แล้วก็ตรงยาวลงไป ข้างๆกันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับตรงนี้น่าจะ ปลูกล้อมขายหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนนะครับ ตำบลบ้านพระตำบลดงขี้เหล็ก จะทำไม้ นะครับดอกไม้ประดับนะเพื่อที่จะขายนะตรงนี้เป็นศูนย์กระจายไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยทั่วประเทศเลยนะฮะ ไม่ไกลจาก อุทยานแห่งชาติเขาอีโต้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ โดยเฉพาะนักวิ่งนักปั่นนะฮะตรงนี้ นักขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับพิชิตยอด เขาอีโต้ นะไม่ไกลมากนะครับตรงนี้ ออกไปประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณสอน ถนนหมายเลข 33 ประมาณ 1 กิโลเมตรนะฮะจากตรงที่ที่ดินที่ต้องการที่จะขายนี่ออกไปถนนเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลย นะถนนหมายเลข 33 ก็คือถนนสุวรรณสอนนะฮะเป็นถนนเส้นหลักในการ สัญจรไปด่านปอยเปตอำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะฮะเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้า ระหว่างประเทศนะฮะจากประเทศไทยเนี่ยสู่ประเทศ กัมพูชาเวียดนามจีน ตรงนี้ธาราเดินมาเข้าตรงบ้านของเจ้าของที่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำที่เข้าไว้ที่เดียว แต่ว่าโฉนดอะ คนละแปลงนะครับ นี่ครับเริ่มจากตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจท่านต้องมาทำประตูเข้าในเขตของ พื้นที่4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวาตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตัดตรงลงไปฝั่งนี้เลย ท้ายแปลงนี้จะมีบ่อน้ำ1 ลูกนะครับซึ่ง แปลง4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวานี้ก็ ครึ่งหนึ่งนะฮะทับไปครึ่งหนึ่งนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้บ่อน้ำร่วมกันได้ นะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับตรงนี้ แต่ว่าเสียดายนะครับทางเจ้าของที่เขา เทคโอเวอร์ต้นไม้ไปแล้วนะฮะ ต้นไม้เนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า30 ปีแน่นอน ขายเฉพาะที่ดินเปล่านะครับทุกท่าน ที่ได้รับชมบรรยากาศ เขียวขจีอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวธาราพาไปดูท้ายแปลงนะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมี สวนทุเรียนของเจ้าของที่นะฮะซึ่งได้ผลผลิตแล้ว นะครับ เนี่ยครับต้นยางนาเนี่ยครับ หน้าฝนเนี่ย พวกเห็ด ที่สามารถกินได้เนี่ยขึ้นนะครับสามารถที่จะมา เก็บไปทำอาหารได้นะฮะ ย้ำนะครับแต่ว่าทางเจ้าของที่เขาเทคโอเวอร์ต้นไม้ไปหมดแล้วนะ หาเราขายเฉพาะพื้นที่ นะครับที่ดินว่างเปล่านะฮะ รวมทั้งตอ <laughs> ที่เขาน่าจะตัดนะฮะ ตรงนี้ สำหรับท่านใดสนใจนะครับลอง มาเจรจาต่อรองได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขา ประเมินมูลค่าและก็ทำสัญญากันไว้ที่ 150,000 บาทนะครับต้นไม้ทั้งหมด ตรงนี้ ภายใน1เดือนนะครับตัดนะครับ น่าจะภายในเดือนมกรา เยอะนะฮะเยอะ ราคาไร่ละ 850,000 บาทนะครับตรงนี้ห่างจากถนนหมายเลข33เพียง1กิโลเมตร ปลูกทุเรียนปลูกผลไม้นะฮะ ได้ดินดีนะครับปราจีนบุรี เนี่ยครับพริกไทย ปลูกพริกไทยสัก4ไร่นะครับเก็บขายนี่ ได้เงินทุกวันนะฮะในช่วงที่ พริกไทยออกลูก ครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนส้มโอนะฮะในแปลงของ4ไร่1งาน85ตารางวานี้ นะอันนี้เป็น ต้นสับปะรด นะนี่ส้มโอสาย พันธุ์ทองดีเลยนะฮะตรงนี้ นะครับวางระบบน้ำ ระบบท่อนะฮะระบบรดน้ำต้นไม้เนี่ยวางมา ด้านบนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรดน้ำต้นไม้ผลไม้พวกนี้นะ เดี๋ยวเรา ไปดูท้ายแปลงกันนะครับตรงนี้ นี่ทุเรียน ปราจีนบุรี มาพัฒนาต่อได้นะครับตรงนี้ ปลูกทุเรียนปลูก เงาะปลูกมะพร้าว ได้เลย ทุเรียนหลายต้นอยู่นะครับ ปลูกแซมกับ ต้นกล้วยนะ เป็นสวนผสมนะฮะ นะครับระบบ รดน้ำผลไม้ นะครับทุเรียน ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา เราขายไร่ละ 850,000 บาท โฉนดคุดแดงนส4จเลย และก็ ซื้อขายกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับ แปลงนี้ ต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรง นี่ครับบ่อนี้นะฮะของเรานี่จะกินไปครึ่งหนึ่ง ตรงท้ายแปลง นะซึ่งก็สามารถใช้ ร่วมกันได้นะครับกับเจ้าของที่ น้ำไม่มีลดนะฮะ เก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้ตลอดปีเลยนะครับ แปลงนี้ นะถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ100 กิโลเมตร ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรี ระยะทางประมาณ140 กิโลเมตร จากตรงนี้ไป ตัวจังหวัดนะฮะปราจีนบุรีไปในเมืองนะครับ โรบินสันบิ๊กซีพวกนี้นะ โลตัสระยะทางประมาณ12 กิโลเมตร นี่เงาะนะฮะ นะครับฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของ4 ไร่ 1 งาน 85นะคนละครึ่งนะครับทางตรงนี้ เป็นที่ส่วนบุคคลนะไม่ใช่ทางสาธารณประโยชน์นะ เราใช้ด้านหน้านะสาธารณประโยชน์ด้วยกัน นี่ครับแปลงเจ้าของที่จะขาย แปลงนี้ก็เขาก็ปลูกทุเรียนไว้ได้ผลผลิตแล้วนะเดี๋ยวธาราพาไปดู แต่ว่าแปลงนี้ไม่ได้ขายนะขายแปลงที่ธาราพาชม ตั้งแต่เริ่มต้นนะอันนี้เป็นแปลงตัวอย่างนะ เนี่ยครับ ทุเรียนปราจีนบุรี ได้ผลผลิตทุกต้นเลย อันนี้เป็นแปลงของเจ้าของที่นะ เนี่ยครับ ได้ผลผลิตแล้วนะ นี่ โอ้โหดอกอย่างเยอะ นี่ที่แล้วเก็บ ผลผลิตได้แล้วใช่ไหม ขายได้ ประมาณเท่าไหร่ครับ รวมทั้งฤดูกาล
แต่อันนี้มันออกไม่พร้อมกัน
ออกไปพร้อมเนาะ
อืม
เป็น ทุเรียนปลาจีน
ปราจีนหมอนทอง
รวมๆแล้วได้น่าจะ 200,000 ได้ไหม
อืมไม่ค่ะเกือบ
กับ
ถึงแสน
ถึงแสนเนาะ
เพราะว่าหนูเพิ่งขาย
เพิ่งออกปีแรกเนาะ
ไม่ค่ะสี่รุ่นแล้วค่ะ
อ๋อ4 รุ่นแต่ว่า
แต่
ออกไม่พร้อมกัน
ค่ะมีออกแค่39ต้น
ออก39 ต้นได้เกือบแสน นะครับ ถามเจ้าของที่ นะครับท่านก็มาปลูกแบบนี้ก็ได้เนี่ย นะน้ำก็มีแล้วนะครับ ส่วนฝั่ง ที่จะขายก็คือฝั่งนี้นะที่มีต้นไม้ต้นยางนาเนี่ยครับ ที่มีต้นยางนา ก็ ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ เพราะว่าจะเหลือแต่ตอนะครับขุดตอไปทำเฟอร์นิเจอร์นะเฟอร์นิเจอร์รากไม้นะ ท่านก็ใช้แมคโครขุดแล้วก็จ้างช่างนะฮะ ทำ เฟอร์นิเจอร์ ตอไม้ฮะ สวยงามนะครับลงแรก เพราะว่าเขาจะขายแล้วนะครับตรงนี้ครับทำสัญญากับโรงเลื่อยไว้แล้ว 150,000 บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดถ้าสนใจนะครับที่จะอนุรักษ์ต้นไม้ก็ลองมาเจรจากับเจ้าของที่แล้วก็เจ้าของ โรงเลื่อยดูนะครับ นี่ ไข่มดแดง ไปหมดแล้ว ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับแปลงนี้4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ พื้นที่แปลงนี้ 4 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีราคาไร่ละ 850,000 บาท ตรงนี้ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860128556 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาเข้าชมพื้นที่จริงนะครับ ตรงนี้แปลงนี้ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนและก็สอบถามเข้ามานะครับ ต้องการที่ดินแบบไหนนะครับ ฝากธาราหรือจะฝากธาราขายช่วยก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายมาสนับสนุนกิจการของท่านนะฮะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนา วันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ